เห็นปิดไฟมืดๆครับผมมึงไม่ต้องหลอนเฮียอะไรหลอนหน้ากูก่อนเลยเหมือนเดิมเขาบอกกันว่าทุกคลิปต้องหลอนหน้าผมก่อนครับก่อนที่จะหลอนคลิปหลอนผมก่อนคลิปนี้เช่นกันครับคนถามว่าเฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้มันชอบทำเรื่องผีเรื่องอะไรวะผมครับชอบเรื่องผีครับตาม step ของ talkถอกก็คือว่าผมเนี่ยชอบดูอะไรก็อยากให้คนอื่นเขาดูด้วยชอบดูเรื่องผีช่วงนี้ติดตามเรื่องผีเลยแล้วก็มาเห็นเรื่องผีอยู่เรื่องนึงครับเขาบอกว่าไอ้ฝรั่งครอบครัวนึงเนี่ยมันไปแบบว่าเหมือนไปซื้อบ้านไว้หลังนึงแล้วเขาแบบว่ามันไปเจอผีเหมือนแบบก่อกวนตลอดเวลาย้ายของย้ายเหี้ยเลยผีช่างหรือเปล่าไม่รู้ย้ายตลอดเวลาย้ายจนมันคิดว่ามีผีเนี่ยติดตามตัวมันตลอดเวลาไอ้ครอบครัวที่มันก็เลยตั้งกล้องเอาไว้ครับมันก็เลยเกิดคลิปหลอนที่เราจะดูต่อไปนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูว่าแม่งหลอนยังไงดูสดพร้อมกันเลยครับ มาครับผมคลิป12นาทีเต็มที่ไอ้นี่มันตั้งกล้องทิ้งไว้ครับไม่รู้ตลอดปีหรือตลอดอะไรครับดูหน้าผมประกอบไปด้วยมันจะหลอนไปมากกว่ามันจะหลอนมากกว่าในคลิปครับไปครับ อันนี้รู้สึกจะเป็นแบบอันแรกที่เขาตัดมาให้ดูนะครับผม เสียงอะไรวะ <laughs> ดูว่าจะมีอะไรครับ ดูว่าโอ้โหไอ้เหี้ยเอ๋ยเหมือนอยู่ในถ้ำอ่ะ เก้าอี้ครับผม
ขอได้ปะวะ
ผีคอปเปอร์ฟิลด์ แล้วใครอยู่ข้างหลังก็มาเปิดก็ได้ป่าวะมาอีก
Is it pink?
Well, it's obviously you.
เขาเข้ามาในห้องนี้ครับก็ อยู่ดีๆก็เลื่อนเฉยเลยสรุปเมียดึงอยู่ข้างหลังดึงไอ้นี่อยู่ข้างหลัง
Reduces the effect or matches the effect of the fluorescent light.
ที่บ้านผมก็เป็นนะไม่น่าแปลกนะเหมือนตู้เย็นพังไงไอ้เหี้ยเหี้ยมึงมุ่งเขียวเสวย ด้วยแล้วผี
If we
ผีคอปเปอร์ฟิลด์
ไอ้สัตว์โดน
โอ้เปิดประตูมาแล้วแม่งยงข้าวเหนียวมูนมาด้วยนะมึงโอ้โหฮาเลยคลิปเนี้ย เขาบอกว่ามันเลื่อนไปเรื่อยๆครับผมช็อกมาก
ใช่ใช่แล้ว
ผมช็อกโอ้ผมช็อกมากอันนี้โรยแป้งอันนี้ถือว่า ของไทยก็มีโรยแป้งเหมือนกัน ใครเป่าอยู่ข้างหลังวะผู้อ่ะ
If there's anything in this pocket,
ว้าว
See that? No strings attached.
อยู่ดีรีโมทแม่งพลิกเฉยเลยพลิกเป็นไพ่ยูกิเลยเฮียรีโมทนะ กระเป๋าเงิน โอ้มีผีขโมยกระเป๋าเงินด้วยเหรอ
ถ่ายวิดีโอ
อันนี้เหมือนแบบเล่นคอมแล้วแบบ ปิดคอมนะฮะ ผีมึงก็ชอบเล่นกล้องนะไอ้เฮีย เข้ามาถูกจังหวะตลอดเลย โอ้ว่าลุ้นไปด้วยเลยไอ้เฮียจอมืดอยู่ด้วย อุ้ยคลิปนี้แม่งของจริงว่ะ มันเลื่อนตลอดเวลาเลย อ่ะ มึงดูมันรู้จังหวะด้วยอ่ะผีมันรู้จังหวะซะด้วยอ่ะ นั่น นั่น นั่นแน่แน่ แล้วถ้าเรานั่งอยู่แล้วมีอะไรเลื่อนเนี่ย เฮ้ย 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 ไอ้เหี้ย เห็นเมาส์อ่ะไอ้สัตว์เมาส์เลื่อน เฮ้ย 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 มึงหลอกยันนี่เลยเหรอวะ โอ้ไอ้เหี้ยขาหนีบไว้ โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ยเก่งไปหน่อยนี่มึงดูเลยโอ้เก่งไปหน่อยผียังไม่มีจริงนี่มึงดูนี่ นี่โอ้กระชากเสียเลยไอ้นี่เดินขึ้นไปโอ้โหอู้แล้วเมาส์ค่ายคลิปนี้ไปได้แล้วอ่ะ ดูต่อครับเดินขึ้นมาเรื่อยๆครับสวัสดี
Hello? I know you're in there, you may as well show yourself.
ใครโทรมา
I know you're in there, you may as well show yourself.
คือไอ้ผีเนี่ย มันจะส่วนใหญ่จะเกิดจากผีฝรั่งครับผีฝรั่งมันชอบเลื่อนของเลื่อนแม่งซนมากผีฝรั่งเนี่ยเขาเรียกว่าผีโปรโตไกส์อะไรสักอย่าง
เฮ้ย
ผีโปรโตไกส์
นี่มึงพูดจริงปะเนี่ย
ของจริงมันชื่อว่าผีโปรโตไกส์เว้ย กูศึกษาเรื่องผีมากูรู้ดีเพราะว่าหน้ากูใกล้ๆเคียงพวกแม่งนั่นแหละ
This is getting old. It's getting old. Then. You do anything else for me?
เหี้ย ไอ้เหี้ยผีเปลืองไฟซะด้วยไอ้สัส
Else for me?
เนี่ยมันจะชอบแบบ เลื่อนอะไรตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย จริงๆมันคล้ายๆกุมารบ้านเราเนี่ยครับผมกุมารจะชอบปิดเปิดไฟอะไรตลอดเวลา จริงไหมลูกนะ อะไรนะลูก อยากเล่นเมาส์เหรอไม่ได้ไม่ได้พ่อทำงานอย่าเล่นเมาส์อย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกมัน ดูเลย ดูเลยโปรโตไกด์ <laughs> ไปซะแล้วอ่ะ
ไม่ได้ดูคลิปมึงอะไร
ดูผีมากไปแล้วเล่นคนเดียวซะแล้วอ่ะ อีเหี้ยผีออกตอนไหนเนี่ย ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับผมสตรีมีครรภ์เกาข้างนอกก่อนดูนะครับนี่วันละคันโอ้เล่นมุกเองด้วยโอ้สุดยอดตลกอาชียะ ผีไม่ชอบอยู่ในครัวครับของมันจะปัดป่วนได้ตลอดเวลาเนี่ยป่ะเปิดเงี้ย จริงๆผมว่าหนูตัวใหญ่ฝรั่งอ่ะหนูฝรั่งอ่ะ เนี่ยเห็นป่ะ เห็นป่ะเห็นป่ะ หาช้อน
เวอร์เลยสัตว์
ขอแบบเปิดทั้งครัวเลยป่ะ เหมือนได้ยินเราอะวิญญาณมันสื่อสารกันได้นะครับไม่เชื่อลบหลู่นะครับ เฮียผีซานตาคลอสไอ้สัส มึงหลอกกูทีเดียวได้ไหมตื่นมากูต้องเก็บของอีกแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวเปิดไฟเดี๋ยวก็นู่นเดี๋ยวกูตื่นมาแล้วเก็บอีกแล้วมึงหลอกกูเลยทีเดียวเนี่ยเห็นป่ะ นี่ฮะเขาวงกลมไว้ตรงนี้เลย โอ้แล้วไม่เห็นอะไรด้วยนะฮะ
ผมไม่มีที่อะไร
ที่วงกลมคือไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะครับอันนี้น่าจะหลอนว่ะนั่งในห้องนอนเลยอ่ะ อุ้ย โอ้โหฝันร้ายอ่ะ โอ้ยไปเลยเหรอเจออะไรวะ อุ้ยตัวนี้กลัวเหมือนเนี่ยถ้าพจน์อานนท์มาเห็นนี่เอาไปเลยนะตัวเนี้ย
It's 10 past in the house.
ผมว่า ที่เขาทำของหล่นผมเดือดร้อนมากเลยครับเพราะว่า
It started clanging downstairs.
ผมต้องมาเก็บทุกเช้าทุกเย็นผมเก็บเยอะกว่าเทศบาลนี่ครับผมเลย
It's been going for about 5 minutes. I've been hesitating. Really don't want it's not
หนักใจมากอยากปรึกษาอาจารย์หนู
time.
คลองตันซะหน่อย
Can hardly hear it.
อยากได้ยานเก้าย่ออยู่ข้างหลัง
So I'm gonna go down and see.
เพื่อที่จะกันหนู กันแมงสาบกันผี มืดมืดก็เดินเปิดไฟก่อนดิ
Hello?
อุ้ยตกใจสันว่าคน
Mike?
เอาแล้ว
Hello? Hello?
เนื่องจากอุ้ยเหี้ย ขึ้นไปดิขึ้นไปดิ มีป่ะ อุ้ยเหี้ยแล้วของพังหมดเลยอะ ไอ้ผีเหี้ยนอกจากไม่น่ากลัวสร้างความเดือดร้อนด้วยนะเนี่ย
Fuck this.
เฮ้ยไม่อยู่แล้วเหรอวะไอ้เหี้ยกูปักเป็นกูไปเนี่ยทีที่แรกแล้วไอ้สัตว์ มึงล่ออยู่เป็นปีเลยอะ บอกว่าผมไม่อยู่แล้วผมไม่อยู่แล้วผมว่าที่เขาทำของหล่นผมเดือดร้อนมากเลยครับเพราะว่าผมต้องมาเก็บทุก
It started clanging downstairs. It's going for about 5 minutes.
เช้าทุกเย็นผมเก็บเยอะกว่าเทศบาลนี่ครับ
I've been hesitating. Really don't want it's not stopping this time.
ผมเลยหนักใจ มากอยากปรึกษาอาจารย์หนู คลองตันซะหน่อย
Can hardly hear it.
คือตอนนี้มันมี2 part แล้วผมชอบดูมากเลยไอ้เหี้ยตื่นเต้นชิบหายเลยเต้นกับความชิบหายของบ้านมันนะครับเพราะว่าไอ้เหี้ยสงสารมันมากมันเก็บแล้วมันแบบผมอยากจะดูว่าความชิบหายของบ้านเนี้ยมันจะไปจบที่ตรงไหนครับผมขอต่อ part 2ได้ไหม part แรกมันแบบชอบดูเรื่องผีเอาอย่างนี้ดีกว่าผมขอต่อ part 2แล้วกัน เพราะว่าถ้าต่อ part 2เนี่ยวิวมันจะขึ้น2อันแล้วได้ตังค์2อันเลยไงผมจะได้เงินซื้อกะเพรากินแล้วครับผมแล้วพอจบ part นี้เดี๋ยวออกไปหาบ้านผีต่อเลยอุ้ยดีดดีดเฮ้ยพี่ป๋องครับพี่ป๋องครับตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าบ้านแล้วครับผมเดี๋ยวต่อ part 2เลยครับพี่ป๋องสวัสดีครับผมกลับฝากกด subscribe แล้วก็ add เฟซมาคุยกันได้ครับผมไปต่อ part 2เดี๋ยวรอครับไปพี่ป๋องครับพี่ป๋องครับ